ติดตามตอนใหม่ล่าสุดได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชาทำลายล้าง
ปะปะเป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้ <laughs> มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ วันนี้คือวันตายของแก อืม แก กินอะไรเข้าไปกันแน่ มันคือของวิเศษที่ลูกชายฉันไปขอมาจากผู้สูงส่งของเขา แท่งเพชรไงเล่า แต่แท่งเพชร แต่แต่เท้าปีฟาง กลายเป็นขี้เถ้าไปแล้ว ปะโปรดไว้ชีวิตด้วยพวกเรายอมแพ้ขอภักดีต่อองค์จักรพรรดิตลอดชีวิต
<laughs> รู้จักเวลาที่เหมาะสมคือสิ่งสำคัญ ถึงแม้สงครามภายในของเผ่าม้าป่าเกินผืนฟ้าจะจบลงแล้ว สนามใหม่ก็ยังคงคอยท่า แต่พวกเขาที่ผสานรวมกันเป็นหนึ่งอย่างแท้จริง จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
ไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลย มันเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พวกเรา พลาดไปตอนไหน
แกนดาบตวัดหิมะมังกรสถาน ลมเย็นใจชื้นกลางคืนเล่นว่าว
อย่างนี้นี่เอง ก็แค่ก่อนคู่ที่ไปคล้องจองเลยสักนิด คิดว่าเราจะพูดแบบนั้นเหรอ ก็โง่แล้วค่ะ หากสอนทุกตัวของท่านช่วยเปิดโลกใบใหม่
ทุกขีดทุกตวัดทุกการสะบัดปลายพู่กันอุดมไปด้วยพลังชี่ที่แตกต่าง
ที่จ๊อบที่สุดคือการได้รับรู้แต่ละอักษร ของแต่ละคนจะแตกต่างกันไปตามระดับจิตใจ หากจิตใจดีก็จะได้รับสิ่งที่ดีงาม จิตใจชั่วร้ายย่อมเห็นแต่มารแต่ผี คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงการเรียนรู้ของหนูแล้ว เยี่ยมเลย
แบบว่าถ้าพวกท่านชอบก็มาเขียนให้ก็ได้นะครับ พอเขียนกลอนคู่บทนี้เสร็จ skill อักษรของฉันก็เทียมเทพแล้ว
ท่านทยอยให้ของพวกเรามามากมายแล้วล่ะขอรับ งานไถดินพวกเราก็ยังทำไม่เสร็จแต่รับมากไปรู้สึกไม่ดีปติดค้างใจใจนะขอรับ ไม่ใช่เพราะว่าบทกลของท่านตื้นเขินไร้ค่าแต่เพราะลึกล้ำเกินไปจนมองไม่ออกแค่ก่อนบทแรกเรายังซึมซับทำความเข้าใจไม่ทันหากรับมาอีกเกรงว่าจะจากดีกลับกลายเป็นธาตุไฟเข้าแทรก
เอาเถอะครับ ก็พลังของพวกคุณมีขีดจำกัดนี่นะผมก็ไม่บังคับหรอก
มองออกจริงๆด้วยสินะ
เถ้าแก่ ผมดีขึ้นมากแล้วงานไถหน้าดิน ผมก็ช่วยได้นะครับ ฉันเตรียมงานไว้ให้เธอแล้วล่ะที่โรงซ้อมของเรายังไม่มีลูกศิษย์จนถึงทุกวันนี้ ที่จริงมันเป็นเพราะขาดโฆษณา ฉันจะทำให้เธอกลายเป็นจอมยุทธน้อยวิชายุทธเหนือชั้นตามมาสิ
เพราะพวกเราก็อยากได้รับความเอ็นดูพวกเราก็อยากเหนือชั้นเหมือนกันนะ
การใช้มีดของอาจารย์นั้นเทียมเทพหลักการมันมีแค่สามอย่าง อะไรบ้างครับอาจารย์ หั่นสับฉับ เออ บอกว่าเหมือนเป๊ะก็คงไม่ใช่พูดได้แค่ไม่แตกต่าง จำไว้ไม่มีอะไรเหนือไปกว่านั้นฝึกสามกระบวนกำลังนี้ให้ดีเท่านี้การใช้มีดใช้ดาบก็ง่ายเหมือนหายใจ ขอแค่ไวพอคู่ต่อสู้จะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเธอจะใช้กระบวนท่าแบบไหน จนบางทีพวกเขาอาจจะนึกว่าเธอใช้กระบวนท่าเดียว จวดจ้าก ที่แท้ก็สุดยอดแบบนี้นี่เองเท่าแก่คุณต้องเป็นคนที่เร็วที่สุดในโลกแน่ๆผมจะขอเป็นที่สองเอง เออเออเออเรียนรู้ไวดีนะ ถึงจะฟังดูทะแม่งทะแม่งก็เถอะ อีเฟิงอยู่นั่นไปคุยกับเขา หืมหน้าตาคุ้นๆเหมือนไม่ได้เจอมานาน ว่าไง จะมาเล่นพิชิตแลนด์ลอร์ดกับผมเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าช่วงก่อนเงินที่ซ่อนไว้ใต้เตียงน้อยลงทุกวันทุกวันเหมือนโดนผีเอาไปอมผมก็ยินดีเล่นด้วยเต็มที่ พี่โชคพิชิตอะไรพวกเรามาทวงหนี้ต่างหาก เจ้าคนที่ชื่อโหลเปยเวยมากินดื่มที่หอโคมแดงเรียกสาวๆตัวท็อปไปบริการทีละเจ็ดแปดคนสุดท้ายก็ไม่จ่ายตังค์พอเสร็จสมอารมณ์หมายก็จากไปอย่างไร้ร่องรอย มันจะไม่น่าด้านเกินไปหน่อยเหรอ เอ๋ โหลเปยเวยเหรอ โหลไหนอ่ะพวกเธอไม่ได้จำผิดใช่ไหม โหลเปยเวยนั่นแหละไม่ผิดแน่แต่เขาจะประกาศชื่อของนายออกมาเองอีกด้วย ใช่เขาบอกว่าเขาแซ่โหลมีความยิ่งใหญ่เป็นทุนแถมยังอึดถึกทนโหลเปยเหวย ไอการแนะนำตัวแบบนี้ใครมันจะไปลืมลง แต่ว่าที่นี่ไม่มีคนชื่อนี้จริงๆ ทำไมพอเห็นพวกนางเสียงดังวีดไว้แล้วรู้สึกเลือดกำเดาจะไหลนะ เห็นไหมล่ะเด็กๆน่ะไม่โกหกหรอก สรุปว่าจะไม่จ่ายใช่ไหม คิดว่าพวกเราทำงานสบายกันนักเหรอปีนี้ยังไม่ได้ติปสักครั้งเลยน้ำใจน่ะมีไหมฮะฮะเป็นคนจีนหรือเปล่าฮะ นั่นน่ะสิ คนสวยมันไม่ต้องใช้เงินเหรอ อะอะอะ ตัวอะไรเนี่ย ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีคนชื่อนี้โรงซ่อมของผมก็ทำมาหากินสุจริต นั่นไงคนนั้น รีบจับมาแล้ว หลงไปเหวยแต่จริงก็อย่าดีซะ ข่าวดีเองตายแน่ ขุดหลุมเลย โหลเปิ้นเวยก็คือไอ้กระดูกสารชั่วนั่นเหรอ ไอ้เวรเอ้ยไปตายซะ เออ นี่เอง สรุปเรื่องเงินถ้าจะว่ายังไง เงินของอี้เฟิงลดลงครึ่งหนึ่ง จะจะซื้อเหล้าแต่ละทีต้องตรวจตระเวนเทียบราคาสามล้านแต่ไอ้ผีเวรนั่นเอาไปกินดื่มเริงร่าวันเดียวหมดเกินครึ่ง เกลียดนัก อีแล้วรองเท้าฉันไปอยู่ไหนเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ขวัญเอ้ยขวัญมาหัวใจข้าเอ้ยเฮ้ เดิมคิดว่าออกจากมิติแหวนก็จะหนีไปได้คิดไม่ถึงเลยว่าในโรงซ้อมแห่งนี้จะมีคลื่นพลังน่าสยดสยองแผ่กระจายไปทั่ว ช่องว่างเพียงน้อยนิดก็ถูกปิดลงล้อมรอบไปด้วยนักรบชั้นสูง ขาที่น่าสงสารของข้าตกใจจนกระเด็นกระดอนแทบจะปวดเลย แต่ แต่คิดไม่ถึงเลยว่าโอกาสจะมาอยู่ตรงหน้ารองเท้าคู่นั้นสร้างมิติไว้ภายในเป็นปราการป้องกันคลื่นยุทธในโรงซ้อมได้อย่างหมดจด ทนเอาชีวิตยาวร้อยปีเออเจอแล้วแฮะ
หนึ่งก้านธูปต่อมา
เอเรเอเรสำนึกหรือยัง สำนึกหรือยัง สำนึกยัง
ลงโทษใต้เท้ากะโหลกอย่างโหดร้าย เรื่องแบบนี้มีเพียงท่านจริงๆที่ทำได้ You the only one แหกแกร่งอย่างใต้เท้ากะโหลกกลับไม่สามารถหลบพ้นทุกกระบวนท่าโหดของท่านได้ท่านหนอไร้พ่ายโดยแท้ไร้พ่ายหนอต้องโดดเดี่ยวแค่ไหน เอาละนะตาฉันบ้าง ฉันละนับถือสปิริตที่ไม่กลัวตายของใต้เท้ากะโหลกจริงๆนั่นมัน ถ้าไม่ใช่การวางศิลาฤกษ์วิมานของผู้สูงส่งสักคนก็คงมีของวิเศษล้ำค่ากำเนิดขึ้นแล้วพวกเราเอาไงอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนพวกเราคงต้องไปร่วมครื้นเครง แต่ตอนนี้เราอยู่กับท่านสิ่งเหล่านั้นล้วนไม่จำเป็น อืมเจ้าของดีมีเยอะก็ไม่เสียหายนะ
นั่นสิ
เออ นาทีนี้ไอ้คนตักขี้ยังฉลาดกว่าพวกแก ของวิเศษอะไรจะมาเทียบได้กับการอยู่ต่อหน้าท่านเล่า อีกอย่างพวกแกจำหมากของท่านได้หรือเปล่า เมฆลมเลื่อนคล้อย สิ่งที่พวกเราควรใส่ใจไม่ใช่ผลประโยชน์เล็กน้อย แต่คือท่าทีของท่านต่างหาก
จวนชุนเสวียซาน
ใต้แสงสว่างคือวิมานผู้บริสุทธิ์นี่เป็นปรากฏการณ์ที่พันปีจะได้เห็นสักครั้งนายน้อยตี้อูช้าง คงตัดสินใจออกจากที่พำนักด้วยตัวเอง ลูกคนหลีกทาง
นายน้อยรักนะเจ้าค่ะ หัวใจของฉันเป็นของท่านแล้วเจ้าค่ะ
สำนักเทียนเจี้ยน
เจ้าสำนักเลือกส่งศิษย์สาวที่เพิ่งมาใหม่ ก็ใครใช้ให้เผิงเซียนเออเป็นสาวกที่มีพรสวรรค์ที่สุดในสำนักเล่า
หุบเขาฟึงหยุน
ลุงหลินได้เรื่องว่ายังไง
แจ้งข่าวแก่สำนักชิงซานแล้วเชื่อว่าพรุ่งนี้น่าจะได้รับการตอบกลับขอรับ สตรีศักดิ์สิทธิ์
ปรากฏการณ์ฟ้าดินเกิดขึ้นต่อเนื่องสามวันเต็มๆในสำนักชิงซานผู้เฒ่าชิงซานหลับตาครุ่นคิดฟังการรายงานจากจูหวิน
เรียนศิษย์พี่ สืบได้ความกระจ่างแล้วว่าใต้แสงสว่างที่ส่องลงมาคือวิมานของผู้บริสุทธิ์ เมื่อครั้งหมื่นปีก่อนนามเจียงอยู่
อืม ตอนนี้อำนาจของหนานซาหลายแห่งรวมตัวกันที่เจียงผิง เดินสิบเก้าเจอยอดฝีมือหนึ่งคน
ที่ต้องระวังก็คือนายน้อยแห่งจวนซุยเสี่ยวซาน ตี้อู่ชางคง สตรีศักดิ์สิทธิ์ หุบเขาเฟิงหยุน หยุนเซียนเชีย และสาวกสาวยอดพรสวรรค์คนใหม่ของสำนักเทียนเจี้ย เผิงเซียนเออร์
สำนักพวกนี้เอาจริงกันทั้งนั้น
เมื่อวันก่อนหยุนเชียนเชียส่งจดหมายมาว่า เนื่องจากสำนักชิงซานเป็นเจ้าถิ่นทำอะไรก็สะดวก จึงอยากให้พวกเราร่วมมือกับหุบเขาเฟิงหยุน หากครอบครองวิมานได้จะแบ่งกำไรให้พวกเราสองส่วน ขอศิษย์พี่ตัดสินใจด้วย
สุสานผู้บริสุทธิ์ของที่ซุกซ่อนอยู่ภายใน มากพอจะทำให้ยุทธภพปั่นป่วน หากไม่ระวังแต่เพียงน้อย ทั้งสำนักอาจถูกโค่นล้ม ข้าจะไปถามก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ
เห็นด้วย อืม ช่วงนี้ผิงเจียงไม่ค่อยสงบสุขเลย ปรากฏการณ์นี้เห็นว่าเกี่ยวกับวิมานอะไรสักอย่าง
ท่านขอรับ
ถ้าคิดว่าไงอ่ะ
ทท่านรู้สาเหตุที่เรามาสินะ ล้อกันเล่นลึกขอรับ สมองอย่างผมจะไปมีความคิดอะไรได้ ผมสิต้องถามว่าท่านมองเรื่องนี้ว่าอย่างไรขอรับ
<laughs> เรื่องแบบนี้ดูเอาสนุกครื้นเครงก็พอแล้ว
ไม่ผิดจากที่คาด ของแบบนี้ไม่มีทางอยู่ในสายตาท่าน แต่เราไม่เหมือนกัน ความก้าวหน้าของสำนักไม่เดินหน้าเท่ากับล่าถอย บอกตามตรง ผมอยากไปดูให้เห็นกับตาสักหน่อย ท่านคิดว่าอย่างไง
ท่านน่ะเหรอ อืม
ฮะ ท่านที่รู้จักกับท่านมา ถึงจะไม่เคยพูดให้ชัดเจน แต่ทุกสิ่งที่ชี้แนะ มักเกิดขึ้นไปตามคำพยากรณ์ของท่านทุกประการ สิ่งใดจะอยู่นอกเหนือกระดานหมากของท่านเป็นไม่มี ท่านใส่หัวให้จิตใจของเราหวาดหวั่นเหลือเกิน ทั้งที่รู้ดีว่าท่านต้องการจะเตือนอะไร แต่สายตาของท่านข้าดูไม่ออก จิงสารโง่งม ท่านโปรดให้ความกระจ่างด้วย
อย่าไปเลยนะ แก่ๆอย่างท่านน่ะ ไปก็เหมือนไปหาที่ตาย เหล่านี่เอามาให้ผมใช่ไหม
หาที่ตาย ยังมีสถานที่ที่ผู้กึ่งสูงสุดอย่างข้าไปแล้วหลบภัยไม่พ้นด้วยเหรอ คนที่มาคราวนี้มียอดฝีมือจากทุกสำนัก หากเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่อำนาจของเจียนหนาน
เฮ้ย แต่เฒ่าคนนี้ ไม่รู้จักฟ้าดินสูงแผ่นดินหนาจริงๆ มันเป็นเรื่องของนักพจน์ผู้บำเพ็ญ ลุงเป็นแค่ตาแก่ดวงซวย จะไปหาเรื่องทำไม เกิดโดนลูกหลงขึ้นมา ตายแล้วยังไม่รู้ตัวเลยมั้งว่าตายอีท่าไหนเนี่ย
ขอบคุณท่านที่ชี้แนะ จิงซานมีธุระคงต้องขอตัว
โอส ขอบคุณสำหรับเหล้าด้วยนะครับ อาจารย์
หืม เจ้าบอกว่า พวกเขามาถึงแล้วเหรอ
ไฮพันธมิตรในอนาคต ฉันมาเพื่อเจรจา
สตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งหุบเขาเฟิงหยุน หยุยเซียนเชียว
จุดประสงค์ที่ข้ามาคาดว่าผู้เฒ่าจิงซานคงจะรู้ดีอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็เข้าเรื่องกันเลย
ช้าก่อนสตรีศักดิ์สิทธิ์เรื่องนี้สำนักเราได้จัดสินใจไว้แล้ว เข้าไปนั่งข้างในกันก่อน แล้วข้าค่อยให้คำตอบ หืม พูดเช่นนี้หรือว่า สำนักจิงซานจะปฏิเสธน้ำใจอันงดงามของหุบเขาเฟิงหยุนกระนั้นหรือ ไอ้พลังแห่งผู้สูงสุดนี่มันจงใจข่มเหงกันชัดๆเลย แค่ผู้สูงสุดทำเป็นอวดเป่ง เหมือนฉันไม่เคยเห็นอย่างนั้นแหละ ผู้อาวุโสหลินไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นเพิ่งมาถึงก็จะมอบของขวัญชิ้นโตให้กันเลยหรือ ก็ กึ่งผู้สูงสุด
ถึงแม้สำนักจิงซานจะเป็นสำนักเล็กๆแต่ลู่จิงซานคนนี้ก็ด้อยไปกว่าท่านเพียงแค่ก้าวเดียว
สุดเขตชายแดนหนานซานเช่นนี้ มีขั้นจักรพรรดิก็นับว่ายิ่งใหญ่แล้ว เขากลับมีตบะกึ่งผู้สูงสุด เห็นที่สถานที่นี้ คงไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่ตาเห็น เราแวดระวังไว้ก่อนก็เป็นดี
ฮึม สำนึกได้แล้วใช่ไหมล่ะตอนนี้ผิงเจียงของเรามีท่านผู้นั้นอยู่อย่าคิดจะมารังแกกันใส่ยาก
พอท้ายที่สุดแล้วอำนาจที่ทรงพลังที่สุดท่อนขาที่กำยำที่สุดก็คือของท่านแต่เพียงผู้เดียว
ถึงพรสวรรค์ของข้าจะน้อยไปนิดแต่จากโอกาสที่ท่านประทานมาให้มากมาย แม้แต่หมู ก็ขุนให้สำเร็จเป็นผู้สูงสุดได้อย่างไม่ยากเย็น
ในเมื่อผู้เฒ่าจิงซานมีตบะสูงส่งเช่นนี้ อีกทั้งสำนักจิงซานยังเป็นเจ้าถิ่นจะทำการอันใดก็สะดวกสบาย หากเราร่วมมือกันการเป็นผู้ชนะที่ได้ครอบครองวิมานเจียงอยู่ ก็มีโอกาสมากกว่าผู้อื่นหลายเท่าตัว
สำนักชิงซานไม่ขอเข้าร่วม
ฮะ ถ้าพูดเอี่ยงนี้เพราะตกลงร่วมมือกับอำนาจอื่นไปแล้วงั้นหรือ
บอกตามตรง เนื้อชิ้นงามอย่างวิมานเจียงอยู่ สำนักชิงซานของเราปลงใจแล้วว่าจะอยู่ให้ห่างไกล รบกวนเหลือเกินที่ท่านต้องเสียเวลามาหาด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้หุบเขาเฟิงหยุนก็นับว่าเคยช่วยดูแลกันอยู่ ดังนั้นข้าจะขอเตือนสักประโยค น้ำนี้ลึกนักอย่าเข้าไปจมจะดีกว่า
เจ้าถิ่นไม่ได้มีแค่สำนักเดียว แต่พลังผู้กึ่งสูงสุดใต้หล้านี้มีเพียงหยิบมือ ก่อนหน้านี้ฉันได้เขียนในจดหมายไว้ว่าหากจบเรื่องเราจะแบ่งผลกำไรให้สำนักจิงซานสองส่วน แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจให้สามส่วนไปเลย สี่ส่วน หูเท่าชิงซานเจียมตัวไว้บ้างนะ สำนักเล็กๆไม่มีอนาคตคิดจะเทียบกับหุบเขาเฟิงหยุนแบ่งผลประโยชน์ห้าส่วนเท่ากันเชียวหรือ
คุณหนูหยุนข้างนอกลมมันแรง หากมาเป็นแขกก็เชิญเข้ามาดื่มชา แต่ถ้ายังจะพูดเรื่องวิมานเจียงอยู่ก็ถือซะว่าข้าไม่ได้พูดอะไร
ฮะขี้ขลาดโผล่มาแต่ละทีมีแค่หัวหางแบบนี้ต่อให้เป็นกึ่งผู้สูงสุดก็เป็นใหญ่ได้แค่ในบ้านตัวเองพวกเราไป
นอกเมืองผิงเจียง
สสติศักดิ์สิทธิ์เขาฝึกหยุน แค่สุสานโบราณแห่งเดียวดึงดูดอำนาจระดับต้นๆของนานซามาแล้วหลายแห่ง คาดเดาได้ไม่ยากว่าเกิดการนองเลือดอีกเป็นแน่แท้ต้องออกห่างจากที่นี่ยิ่งไกลยิ่งดี เจ้ยอะไรเนี่ยจะทำข้าเลย ฮะอะไรนั่นม แม่เจ้าจะข้าข้ากำลังจะตาย สิ่ง สิ่งนั้นมองป่านเดียวก็รู้แล้วว่าคือสุสานเจียงอยู่ ดวงจิตอันแข็งแกร่งของยอดฝีมือมากมายกำลังใกล้เข้ามาโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดอย่าบอกนะว่าข้าเป็นประเทศไปที่ไหนเกิดเรื่องใหญ่ที่นั่นน่ะ ข้าไม่เคยมาที่นี่มาก่อนไม่เคยเลยบนพื้นอันตรายเกินไปต้องลงไปข้างล่าง วิชาดำดินคือ มุด กวายมาโผล่ตรงนี้ได้ใหญ่อย่างไร อึ๊บ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอด อวตารที่มีอยู่พันล้านอันเมื่อกี้ใช้ไปแล้วสิบแปดอันถ้ายังต้องใช้อีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสองอันแล้วก็ขยแย่แน่ โลกนี้ช่างอันตรายเหลือเกินอยู่นิ่งๆดีกว่าต่อให้ต้องแก่ตายที่นี่ข้าก็จะไม่ขยับ เราได้โอกาสก่อน
ไม่หรอกขอรับพวกนั้นก็มาแล้ว
อ้าวที่แท้สตรีศักดิ์สิทธิ์ก็แอบย่องเข้ามาที่นี่ก่อนแล้วนี่เอง
ผลประโยชน์อยู่ข้างหน้าแท้ๆยังจะวางท่าสูงสักสวยมากมั้ง อย่าไปสนใจนางเลยผู้หญิงแบบนั้นไม่มีผู้ชายคนไหนรักหรอกดีแค่ทำหน้าเชิดๆเรียกร้องความสนใจไปวันๆ ดูแลสุนัขของตัวเองหน่อย มาสร้างความครื้นเครงกันก่อนแล้วเหรอเนี่ย แต่เท่าที่เห็นประตูสุสานยังไม่เปิดนี่นะ ทุกท่านเก็บแรงกันไว้ก่อนก็ดีนะ
ตี้อู่ช้างคง แม้แต่พวกนายก็มาถึงแล้ว แต่คนจากสำนักอี้เจี้ยนยังไม่เห็นแม้แต่เงา
พวกนั้นมันท่าเยอะ คราวนี้เราก็มากันมากมายขนาดนี้ พวกเขาคงจะไม่อยากมาร่วมคืนเคงก็เป็นเรื่องธรรมดา มาน้อยลงหนึ่งคนคู่แข่งก็น้อยลงหนึ่งคน จะลงมือเมื่อไรขอรับ
ไม่รีบ สถานการณ์แบบนี้มันต้องมีการจ้องตาการข่มขวัญศัตรูก่อน
อืมฝ่ามือพลิกเมคา
เฮ้ ไม่ไม่ขยื่นแม้แต่น้อย เป็นไปได้ยังไง นั่นเป็นพลังสุดแรงเกิดของขั้นจักรพรรดิแต่กลับ เราเองก็
โอ้ เออไม่ว่าจะเข้าไปกี่คนปประตูหินนั่นก็ไม่ขยับเหมือนอย่างเก่า
ถึงแม้จะผิดคาดไปบ้าง แต่ก็ไม่อันตราย รู้สึกโล่งใจไปเปราะหนึ่ง
อุตส่าห์มาทั้งทีจะต้องจบอยู่ท่าทางเข้าเท่านั้นหรือ
ประตูมั่นคงขนาดนี้ เห็นทีคงมีการวางเขตอาคมไว้ ได้ยินมาว่า จวนซุยเสียซาน เชี่ยวชาญวิชาอาคม โดยเฉพาะผู้อาวุโส ตี้อู้เจิ้นพอจะหาวิธีช่วยทุกคนหน่อยได้หรือเปล่า
อืม
จวนชุยเสี่ยวชานผู้อาวุโสตี้อู่เจิ้น ได้ความว่าอย่างไรบ้างผู้อาวุโส
อืมผ่านประตูนี้ยากเหมือนขึ้นสวรรค์นะ อะอะไรนะ นี่คือเขตอาคมหยินหยางบนพื้นมีประตูฟ้าข้างใต้น่าจะมีอีกบานเป็นประตูดิน วิธีแรกคือใช้กำลังบุกทำลายเข้าไปแต่ผู้โจมตีต้องมีกำลังเหนือกว่าผู้วางอาคม
สุสานของผู้บริสุทธิ์ ผู้วางอาคมย่อมต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่มีใครมีกำลังเช่นนั้นสักคน
ส่วนอีกวิธีก็คือส่งคนแฝงเข้าไปยังประตูดินและปิดกลไกจากข้างล่างประตูบานนี้ก็จะเปิดออกเอง แต่มีข้อจำกัด คือเข้าไปได้แค่หนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งที่สำคัญกลไกนั้นซับซ้อนหนานัก จึงได้กล่าวว่าอยากจะเปิดประตูหินผ่านนี้เข้าไป ยากเช่นเดียวกับการขึ้นสวรรค์ จุดสำคัญที่สุดก็คือ ผู้ที่จะลงไปยังประตูดินได้ต้องฝึกวิชา ลับนอกตำราวิชาดำดิน ทำไมอย่างนั้นก็ไม่มีทางหาประตูดินเจอ เฮ้ย
ถึงแม้วิชานี้จะมีประโยชน์ไม่น้อย แต่การเรียนรู้ให้ดีนั้นไม่ง่าย คนส่วนใหญ่ก็ทุ่มเทไปกับการพัฒนาตบะ ใครเล่าจะไปฝึกวิชาที่ไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้อย่างวิชาดำดิน